สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดไม่เจอผมจะเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะฮะรถกระบะ4ประตูยกสูงออโต้นะครับรุ่นหายากนะฮะเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะฮะ Isuzu All New Stealth นะครับสีขาว4ประตูออโต้นะครับเนี่ยอยากแนะนำคันนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นรถปี 2018 นะครับ.19 นะครับ 1.9 Z Passive Double Cab ออโต้นะครับ คันนี้อาจจะมี Carryboy มาให้เรียบร้อยนะครับนะเป็นรถเข้ามาใหม่สภาพยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็มาถ่ายรีวิวนะฮะให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะครับตัวนี้สวยๆเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างหายากแล้วก็มาไวไปไวด้วยนะครับสำหรับค่าตัวของเขานะคันนี้นะครับ 500,000 นะครับ 49,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะผ่อนก็อยู่ประมาณหมื่นนิดๆถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปอยู่ประมาณ 140,000นะครับนะก็ห้ามพลาดเลยนะครับใครที่หาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Stealth คันนี้น่าสนใจไงนะครับบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 1.9 นะครับนะ150 แรงม้านะครับมาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้ นะครับนี่เลยนะครับมี Daytime Running Light นะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นนะครับกระจังหน้าโฉมพิเศษนะฮะเอกลักษณ์ของ Stealth เลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับที่ Isuzu ทำขึ้นมานะครับเพื่อ นะครับฉลอง โอกาสพิเศษนะครับนะแล้วก็ แรงบันดาลใจได้มาจากเครื่องบินรบ Stealth นั่นเองนะครับก็เลยเอาชื่อตั้งมาเป็น Isuzu D-Max Stealth นะครับก็จะมีในส่วนก็โฉมหน้าที่ดูสปอร์ตที่ดูโฉบเฉี่ยวนะครับทันสมัยไม่ว่าจะเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันลายล้อแม็กต่างๆนะครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะอันนี้เดิมๆนะครับบอดี้เดิมๆเลยเรารับประกันอยู่แล้วในส่วนบอดี้โครงสร้างนะครับ เนี่ยดูสีเสือต่างๆนะครับเนียนกริบนะครับ แล้วจะมีแบบพวกริ้วรอยนะฮะรอยสะเก็ดหินต่างๆเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บให้นะฮะคุณลูกค้า นะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นยางดันล็อกนะ ดอกยางถือว่ายังลึกๆอยู่เลยนะ ยางลึกๆเลยนะครับเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับยางก็ถือว่าได้เป็นยางปี24แล้วนะครับ นี่ยางปี24แล้วสัปดาห์ที่31นะฮะ ล้อแม็กก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ เดิมๆเลย นี่นะครับ บันไดข้างนะครับ ก็จะเป็นบันไดข้างที่แบบสีดำด้านนะครับ มีโลโก้ Hi-Lander นะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวนะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับ นะ ข้างๆตัวรถอาจจะเป็นนะฮะแบบนี้ เห็นไหมนะครับ แล้วก็ภายในนะฮะ sealer ต่างๆตะเข็บต่างๆนะครับ เดิมๆเลย นะครับเดิมๆเลยนะครับตะเข็บเบนอาร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Stealth ตรงนี้นะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้าการันตี body โครงสร้างนะครับ เราการันตีอยู่แล้วนะครับ ดูตะเข็บนะครับ นะฮะเดิมๆชัดเจนแบบนี้นะครับ นะรถไม่มีแบบชนหนักพลิกคว่ำตัดต่ออะไรต่างๆ แน่นอนนะฮะแล้วก็น็อตตรงนี้ก็เดิมๆนะครับนะมี cool box ต่างๆ มีในส่วนของตัวเอกสารคู่มือต่างๆ ครบนะครับ อันนี้จะเป็นตัวหนังสือการันตีนะครับนะ ในนี้คือเข้าศูนย์เมื่อปี 63 นะฮะแต่ประวัติศูนย์เรามีนะ ใครที่แบบอยากดูก็ติดต่อมาได้เลย นะครับ เกียร์ออโต้6 speed นะฮะแอร์ออโต้นะครับ จอ touch screen นะครับ มีมาให้ นะครับ navigator ต่างๆนะครับ เบาะต่างๆ สวยๆเลย นะครับ อยากให้เข้ามาดูรถ อยากให้มาทดลองขับนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าใครที่ติดตามในส่วนของตัวช่องผมเนี่ยนะครับ ส่วนมากผมจะถ่ายรีวิวนะครับสองรอบนะ รถเข้ามาใหม่กับรถที่แบบปรับสภาพเอาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะเราการันตีอยู่แล้วในส่วน body โครงสร้างนะครับ นี่นะฮะ ภายในก็ถือว่าสวยงามนะครับ แคสซีต่างๆนะครับ สีดำสวยๆเลยยางอะไรยังไม่ลงพื้นเห็นไหม นะครับ รถบางๆนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกลายงานนะ นี่นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะฮะ Z Passive นี่เลยนะฮะ นี่ liner ต่างๆ แทบไม่มีริ้วรอยนะฮะ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลย นะ นี่นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะฮะ ที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้นะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ดูภายในนะครับ นี่นะครับ เป็นกุญแจ keyless ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ ต่างๆ คือแบบได้เป็นตัวท็อปอะนะ แล้วก็ได้เป็น push start ด้วย นี่นะฮะ นะนี่เรือนไมล์นะครับผม ไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 148,000 นะครับ นะจอแบบ touch screen นะครับ มี map มาให้นะ ตัวนี้มี navigator มาให้นะครับ นี่นะครับนะมีกล้องถอยหลังมาให้ นะครับ ก็ ถือว่าได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะคุณลูกค้า เติมน้ำมันนะฮะแล้วก็ขับได้เลย นะแคสซงแคสซีเอตัวเม็ดอุงเมกอาร์ตนะครับ สวยๆเลย นี่นะครับ น็อตเนอร์ต่างๆ ด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยโคลนแดงดินแดงนะฮะรถไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่อง 1.9 นะฮะนี่นะครับน็อตเนอร์ต่างๆ ไม่มีขยับนะฮะ ซอกด้านในนะครับ ไม่มีรอยแดง ไม่มีรอยแบบน้ำท่วมขัง ไม่มีรอยสนิมนะครับ นี่เลยนะฮะ ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดมากดูนะฮะด้านใน นะครับ นี่นะครับ mark โรงงานต่างๆนะถือว่าอยู่ครบเลย นะครับ เห็นไหม เนี่ย mark โรงงานต่างๆอยู่ครบเลย ซอกเซิร์กต่างๆนะครับ สวยๆ นะฮะ นะเครื่องเงียบมาก นะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง RZ4E นะครับนะก็ถือว่าสวยงามคันนี้สวยงามมากรถได้เดิมมากนะครับ นะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 549,000 นะครับเพื่อนๆนะครับ นะสนใจจะเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์นะพี่ติดต่อหาผมได้เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันกับเจ้าตัว All New Stealth นะครับ 1.9 Z p e t Double Cab Auto ปี 2018.19 นะครับ เลขไมล์140,000นะครับ 549 นะครับนะสีขาวตัวท็อปด้วยนะครับ นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจยังไงโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมไปได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาอิสคานะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ